สวัสดีครับ วันนี้ผมเป็นพี่ชายนะครับ ก็ได้รับหน้าที่จากน้องชายนะ ให้มาช่วยอัดเกมหน่อยช่วงที่เขาวันนี้เขาไม่สะดวกนะครับ มีธุระก็เลยให้ผมเป็นคนมาอัดเกมนะครับ นี่ก็คือช่อง arm dot exe นะฮะ แล้วก็ผมก็คือพี่ชายที่พักนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็น ได้ยินเสียงกันนะครับ แต่ก็ยังมีโผล่มาบ้างนะในการเล่น Monster Hunter World นะครับ ในเมื่อเขาไม่ได้มีแผนให้ผมนะว่าจะเล่นอะไรดี แล้วผมก็พยายามคิดอย่างหนักแล้วแหละว่าจะเล่นอะไรดีนะฮะ แล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าเออมีเกมหนึ่งที่ผมเนี่ย เคยได้ยินอ่าผมไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยรู้จักช่องของ Gaming Dose ไหมนะครับ Gaming Dose เนี่ยเขาจะมีคนหนึ่งนะที่ เขาเรียกว่า Exter Vendetta อะไรประมาณนี้นะครับ เขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบ Doom มากเลยเวลาเขาพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยก็จะ Doom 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 ไปหมดเลยนะพูด เดี๋ยวก็จะลากเข้าไป Doom พอพูดถึงเกม เอฟ พี เอส ทีไรเนี่ยก็จะต้องมี Doom โผล่มาทุกทีนะครับ แล้วผมก็มี ได้ดูคลิปเขาคลิปหนึ่งนะ ที่เขาพูดถึง Doom สองนะครับเขาบอกว่าเนี่ยคือต้น เหมือนกับเป็นอ่า ต้นตำรับเป็นตำนานที่แท้จริงของเกม Doom นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ Doom เนี่ย น่าเล่นสำหรับเขานะครับ เพราะงั้นในเมื่อผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นอะไรดีนะวันนี้เราก็จะมาอยู่กับ Doom สองนะครับ แต่ดูๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่น่าจะเล่นเก่งหรอกนะเดิมทีผมไม่ใช่คนเล่นสาย Doom เลยนะแล้วผมก็ไม่เคยเล่นภาคหนึ่งด้วยนะครับจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนสมัยที่เล่น Windows เก้าสิบห้า เลยนะ Windows เก้าสิบห้า ในเครื่องเนี่ยมันมีเกม Doom อยู่เหมือนกันนะแต่ว่า เล่นได้แป๊บเดียวผมก็เลิกแล้วด้วยตอนนั้นที่ผมแบบอายุยังน้อยมากๆเกมมันน่ากลัวนะครับ Doom อะ อะไรเดี๋ยวนี้มี local multiplayer เหรอสู้กันเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อะไรเนี่ย เอาไว้ทีหลังแล้วกัน option นี่คงไม่ต้องดูมั้ง เดี๋ยวผมเช็ค option แป๊บนึงนะ โอเคน่าจะน่าจะไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรนะเรา อ่าแล้วก็ผมนะผมเจ็บคอนะครับไม่ไม่ค่อยสบายนะครับถ้าเสียงผมเบาเกินไปหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะ ช่วงนี้ป่วยนะครับอากาศมันเปลี่ยน แบบกระทันหันทีไรก็ป่วยทุกที โอ้โห Hell on Earth กับ Master Level คือยังไงอ่ะ เรา Hell on Earth ละกัน <laughs> ระดับความยากของ Doom ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบทำให้คนเขารู้สึกว่าเอ้ยเหมือนโดนดูถูกนะเนี่ย I'm too young to die นะครับเฮ้ยผมยังเด็กเกินไปที่จะตายนะครับเอ้ยอย่าใจร้ายนักเลยแล้วก็แบบเออทำฉันเจ็บนิดหน่อยก็พอแล้วพอประมาณพอนะครับเอาให้รุนแรงสุดๆไปเลยแล้วก็ฝันร้ายนะครับอ่าเรา เราไม่ใช่แฟน Doom นะครับ งั้นเราเอาแค่ Hey not too loud พอแล้ว อ้าวอะไรอ่ะ อันนี้คือพวกเรานะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่เอาไม่ใช่พวกเราละไม่ใช่ละ เอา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  อันนี้มันคือ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะขีดจำกัดของเกมในยุคนั้นหรือเปล่านะครับที่ทำให้การยิงของเกมนี้เราไม่จำเป็นต้องเงยหน้าขึ้นลงเลยนะเห็นไหมเราหันได้แค่ซ้ายขวานะครับเนี่ยเราไม่สามารถจะเงยขึ้นเงยลงได้แต่กระสุนเนี่ยมันจะลอยไปโดนตัวศัตรูเองนะเมื่อเราเจอศัตรูนะครับ ใครที่ไม่ได้สนใจเกมแนวเก่าก็มองข้ามคลิปนี้ไปได้นะครับผมมาลงแทนน้องชายเท่านั้นนะ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าเฮ้ยดูมันเล่นสนุกไหม ดูคลิปนี้ก็น่าจะไม่เล่นนะเพราะว่ามันน่ากลัว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าอันนี้เราต้องกดได้แน่นอนแต่เรากดด้วยอะไร อ๋อกดกด spacebar กระโดดยังไม่มีเลยอ่ะแบบเป็นเกมเก่าเกมอ๋อ อ๋อมันมีปีศาจอยู่ข้างในนั้นนะครับ ไม่ตายสักทีอุ้ยไฟมันแรงเนี่ย มันทำเหมือนจะหลบง่ายๆนะแต่มันไม่ได้ง่ายนะครับ ข้างนอกนั้นไม่น่ามีอะไร Exit นี่คือจบด่านแล้วเหรอ โอ้จบด่านแล้วโอ้ เกมแนวนี้เนี่ยพอเราดูคนที่เขาเล่นเป็นเนี่ยเขาเล่นเนี่ยโอ้เขาเก่งมากนะแต่พอเรามาเล่นเองเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความอ่อนหัดของตัวเองเหมือนกับพวก Resident Evil นะครับ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยใครเคยเห็นคนเล่นแบบ Resident Evil สามโชว์เพื่อนคนเล่น Resident Evil สองโชว์เพื่อนเนี่ย คือคนพวกนี้เขาเล่นกันมาบ่อยแล้วนะครับเขาก็เลยเก่งแล้ว เพราะคนทั่วไปเนี่ยเขาเล่นแบบนั้นไม่ได้นะครับ ถ้าคุณแบบมาเล่นครั้งแรกคุณยังไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเนี่ยคุณมาเล่นเกมพวกนั้นอะคุณตายแน่ยังไงก็ตายนะครับ เนี่ยเราเราหลบไม่ได้เนี่ยมันไม่รู้จะหลบยังไงมันไม่มีที่กำมงกำบังอะไรเลย คือเป็นเกมแบบยุคโบราณจริงๆอ่ะ อ้าวเราเห็นก่อนโอ้โห เออ เออ เทคนิคการยิงแล้ววิ่งถอยหลังนี่ก็ยังเป็นเทคนิคขี้ขลาดที่ใช้ก็ได้แพร่หลายไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ว่ามันเป็นวิธีการเล่นที่ถูกต้องนะครับการเล่น เอฟ พี เอส แบบหลบไปข้างหลังโดยที่เราหลบไม่ได้นะ เอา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  เอา มันกวนผมอะ ทำให้ผมนึกถึงพวกช่วงสมัยที่ผมเล่นพวกไซโฟนทูอะไรอย่างนี้เลย ไซโฟนสามไซโฟนสามไม่ใช่ไซโฟนสองไซโฟนสามนะครับ อ้าวนี่ได้คลิปกระสุนแล้วเราต้องไปทางไหนอะ ทางนี้เหรอ ใช่เลย อันแน่เห็นนะเห็นนะ ใครที่สนใจนะครับ แล้วอยากจะทดสอบความยากแบบไปเลือกความยากแบบ Hurt Me Plenty อะไรเงี้ยก็ตามสบายนะครับ ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกอะผมไม่อยากเล่นให้มันยากเกินไปอะแค่ไอ้นั่นผมก็แค่กลับมาแต่เดี๋ยวผมก็รู้สึกถึงความ กดดันในอดีตที่แบบเมื่อก่อนผมเคยเจอแล้วนะ ใช้ปืนพกดีกว่า ปืนช็อตกันนี่กระสุนหมดเร็วมาก เออ เราเริ่มจับทางได้บ้างแล้ว มันจะเป็นการยิงแบบที่เขาเรียกว่า hit scan นะครับ คือศัตรูยิงอ่ะ เราจะโดนทันที โดยที่เราหลบไม่ได้นะ มันไม่ใช่การยิงแบบยุคปัจจุบันของเกม เอฟ พี เอส นะ ที่แบบ เนี่ยมันมันต้องเป็น rare item แน่เลยนะครับ แต่ว่าเราต้องหาทางขึ้นไปเอา เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียก hit scan นะ คือเราไม่เห็นกระสุนหรอก แต่เรารู้ว่ามันโดนเราอะ เนี่ยที่เกมยุคใหม่เนี่ย เวลากระสุนมา มันจะมาเป็นวิถีให้เราเห็นชัดเจนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ไม่ให้แบบ จะเรียกไงดีอะ เอาเออเนี่ยมันจะขึ้นยังไงอะเราขึ้นไม่ได้อะ มันไม่มีกระโดดนะเนี่ย เออ ไม่มีกระโดด แปลว่าเราต้องใช้วิธีการพุ่งแบบ super speed เพื่อแถออกไปแน่ๆเลย เกมแนวนี้นะครับ วิธีที่จะข้ามฟากไปให้ได้คือพุ่งแบบ super speed ไปนะ ไม่ต้องกระโดดเอง อ่า นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เนี่ยไหมผม ผมยิงเป้าไม่โดนศัตรูนะ อุ้ย เจอตัวนี้ทีไรหลบมันไม่พ้นทุกที นี่นะ นี่นะ บอกว่า YouTube เขาจะไม่มองว่าภาพแบบนี้รุนแรงเกินไปแล้วเอาไปออกไม่ได้นะ ไม่งั้นที่ผมเล่นไปนี่ก็จะเสียเปล่ามากๆ โอ้ยเนี่ย เนี่ย มัน มันไม่มีวิธีหลบนะ กระสุนแบบนี้ยังไงคือโดนก็ต้องโดนนะ ผมจะไปรอดอีกกี่น้ำเนี่ย รู้สึกพลังจะเหลือน้อยแล้ว แล้วมันไปทางไหนต่อ อ่า มี อ้าว เข้าไม่ได้ ในนี้มันมีให้เปิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย เราพลาดอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะ ศัตรูเกิดไป เอาติดขอบ อืม มันก็มันก็ง่ายดีนะ ไม่ต้องเล็งอะไรมากมายเลย ยิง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 เข้าไป มองจะเป็นเกมคลายเครียดแบบชั่วคราว มันเปิดทางให้หรือยังอ่ะจำได้ว่าตรงนี้มันมีเนี่ยมันไปไม่ได้เนี่ย ยิงก็ไม่ได้ด้วย แล้วไงอ่ะ ไม่ได้นะ นี่ก็ไม่ได้ อ๋อเอาโถเอ้ยเปิดได้ก็ ไม่รู้ อ่ะแล้วเราเปิดสองฝั่งแล้วยังไงต่อ อ๋อ มันก็เปิดฝั่งนี้ให้เราไปต่อ อืม shotgun เรามีเยอะแล้ว นี่นี่นี่ เสียงแบบโบราณมากอ่ะ แบบกึกกักกึกก๊อก เอ้ย อันนี้ต้องมีกุญแจฟ้านะครับ แซมเมื่อกี้เราเก็บมาเนี่ยกุญแจแดงแน่นอน อันนี้ลงได้เหรอ ไม่ได้ เปิดประตูไม่ได้ต้องมีกุญแจฟ้าก่อน ต้องมีคีย์ฟ้า อืม อ๋อ ก็นี่ไงทาง อ้าว ต้องมีเชื่อสิ มันชอบดักในความมืดนะครับ อ้าวตก ฮะ อ๋อ มันเป็นเหมือนลิฟต์ นี่ไงกุญแจฟ้าเก็บของปุ๊บ น่ะ มีอะไรเกิดหรือเปล่า ไม่มีเหรอ ดักได้เรียนมาก อืม โอเค เรากลับมาทางเดิมแล้ว อ้าว อยู่ๆก็ได้ double kill ผ่านอีกด่านแล้วนะครับ อืม ใช้เวลาได้ไม่ไม่มากโอ้โห kill ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือเราฆ่าเรียบทั้ง map เลยเหรอ item ก็เก็บได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ secret ไม่ได้สักอย่างเลย เออ จริงๆเลย เป็นเกมที่เล่นยากชะมัด นี่เราไม่ได้เลือกความยากระดับ normal นะ ไอ้ Hurt Me Plenty เนี่ยผมว่าต้องเป็น normal แน่นอนอ่ะ อันนี้คือ เบเบ easy นี่ขนาด easy นะ ยังรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยตลอดเวลา อะไรแล้ว อะไรมันอยู่บนนั้นอีกแล้ว อ้าว โทษเปิด เอ้ย เกาะ เกาะ อือหือ ได้เกาะ ได้เกาะ เอ้ย ผมได้ยินเสียงเหมือนศัตรูมา อ๋อ ข้างล่างนั่น อ้าว โอ้โห วิ่ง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  ไหนมีศัตรูไหนอีก โอ้แต่ด่านดีไซน์เขาเจ๋งดีเหมือนกันนะครับ ผมรู้สึกแบบเห็นแล้วคิดถึงพวกอันทงอันเทิร์นเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ เออเนี่ยตอนนี้ผมกำลังสงสัยศัตรูมันอยู่ไหนกันอะข้างล่างเหรอข้างล่างผมว่าไม่น่าลงไปได้นะ ไม่น่ามีทางขึ้นนะถ้าลงไปอ่ะ อ๋อนู่นอือหือ แล้วไงต่อ อ๋อข้างในนี้ก็มี อันเนี้ยเปิดไม่ได้ มันต้องอยู่ใต้เนี้ยอีกแน่ๆเลยอะ โอ้โหปืนกลจ้า อ๋อแต่มันก็ต้องเล็งให้ตรงนะไม่ใช่แบบยิงมั่วซั่วได้นะต้องเล็งให้ตรงตัวศัตรูด้วยนะถึงจะเป้าแบบไม่ได้ขึ้นลงได้นะครับ เสียงมันน่ารำคาญจังเลย อยู่ไหนกันน่ะ นู่นไงนู่นไง เดี๋ยวก่อนนะครับ มันน่ารำคาญจริงนะ วันนี้แน่นอน ไหน ไม่มีอะไรอ่ะ อ๋อมันวาร์ปเรามาเอาของอือหือ ใครใครทำอะไรเรา มันมีตัวล่องหน ตายยังอ่ะตายละโอเค อ๋อนี่มันตกมันลงมาได้นี่หน่าไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อืมมองไม่เห็นอ่ะมันล่องหนจริงจัง เออต้องไปไหนต่อเนี่ยโอ้แล้ว คนหลงที่หลงทางด้วยนะเนี่ย นี่คือไปไหน โอ้ยเลือด ดูหน้าดูมกายเราดิเกือบตายแล้วอะ นี่มันจุดเริ่มมาเลยปะเนี่ย ใช่เลยวิ่งกลับมาทางเดิมซะงั้น โอ้โห หน้าตัวนั้นมีเลือดด้วยอะ ยังไงอะ เอาจากไหนได้ ต้องไปหานะครับ เราเห็นเลือดเรา เราอยากได้อะ อ๋อนี่ตรงนี้ก็มีทางไป ศัตรูเปล่าไม่มีนะครับ อ่ากดสวิตช์ อืมเกิดเหรอเพื่อน ตรงนี้ล่ะ เอ้ยตรงนี้เรามาแล้วเมื่อกี้ โอ้ยเสียงมัน เสียงมันหลอนใจจริงๆ ตรงนี้ก็คือเราไปกันหมดแล้ว เอ้าแล้วยังไงต่อล่ะครับเนี่ย มันขึ้นได้เหรอข้างๆนั่นอ่ะ มันขึ้นไม่ได้นี่ อ้าว เอาละ เอออ๋อ อ้อมทางนี้ เอ้ย ใช่ทางไปปะเนี่ย ไม่ใช่นี่ นี่มันทางวาร์ปนะ ข้างๆฝั่งนี้ ประตูนี้เราก็เข้าไปแล้ว กดสวิตช์แล้ว เอ้า อะไรอ่ะ ไปไหนต่อเนี่ย เอ้ย นั่นไง ประตูนั้นหรือเปล่า นั่นน่ะ นั่นน่ะ มันวาร์ปพาเรามาที่อื่น อ๋อ ไอจุดที่เราเห็นเมื่อกี้แหละที่เราจะมาเอาของนะครับ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวใหม่ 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 ตายยากด้วย โอ้โห ผมว่าข้างล่างอ่ะบานศัตรูอ่ะเชื่อไหม แน่ๆเลย เอาปืนกลไว้รอเลยนะ โดดลงไปปุ๊บ เก็บ อ๋อไอตัว อ๋อ เสียงจากไหน กดอันนี้ กดอันนี้ บานเลยบาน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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ คือการเล่นแบบมาดเมิดอะไรนี่คือไม่มีเลยอะแบบ กลายเป็นสุดอ่อน แล้วเราจะยังไง อ๋อ นั่นมันกดได้ทีละอัน อันนี้ต้องกดอีก อ๋อ อืม นี่คือ Rocket Launcher ไม่ได้ เอ้ย ใช้หมัดเปล่าต่อยนี่ก็ใจกล้าเกินไป โอ้ย อืม โอ้ shotgun จ่อใกล้ๆ อันนี้ตายอย่างไวเลยนะครับ ฆ่าศัตรู ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ฆ่าเรียบ แต่ item ได้แค่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ secret ก็ไม่มีเหมือนเดิมฮะ secret นี่มันจะหาจากไหนเนี่ย สิบเจ็ดนาทีแล้ว คอก็เริ่มเจ็บแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลุกไปดื่มน้ำสักหน่อยนะ โอเค ช่วงนี้คนเขากำลัง อ่า นิยม Power กันมากเลยนะ แล้วผมก็รู้ว่าน้องผมไม่อยากเล่นแน่นอน แต่ว่า ทำไงได้นะครับ เรา ฮันแน่ เออ ดีไซน์ดาบมันเจ๋งดีนะครับเนี่ย มีอะไรให้เราทำเรื่อยๆแน่นอนอะแบบเนี้ย แบบ มีลูกไม้อะไรใหม่ๆให้เราต้องคอยแก้ โอ้โห เสียเลือดอย่างเยอะอะจริง อยากกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวกันนะ เฮ้ย ในนี้ยังมีอีกเหรอ มีอีกเหรอ มา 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 ไฟมันเท่ดีนะ เราต้องมี บูคีอีกแล้ว โอ้ แน่ เห็นนั่นน่ะ ยังไงต่อ นั่นบูการ์ดอยู่ในนั้นอะ อันนี้เราไปมาแล้ว มีทางไหนอีก ต้องมีเลดคีย์อีก โอ้ย แปลว่าก็ต้องไปทางนี้แหละ โห แล้วเดินมันจะโยกไปไหนเนี่ย ยิ่งโยกผมยิ่งมึนหัวเนี่ย อ๋อ นี่ไง บะ เออ ได้แล้วนะครับ คี บูคี มีศัตรูเปล่า ชอบเก็บของแล้วมีศัตรู มีศัตรูงอกมันว่าแล้ว อืม อะไรอ่ะ มองไม่เห็นเลยเลย โอ้โห เต็มหน้า อ่ะ แล้วอยู่ๆกลายเป็นปืนกลไปได้ยังไง มันจะมืดทำไม อ๋อ นี่ไงเปิดไฟ โถ่เอ้ย โอ้ย เดินแล้วโยกหัวเป็น เฮ้ย Rocket Launcher นะครับ อ๋อกระสุนหมด โดนลูกไฟอีกแล้ว อันนี้คือเราพังลงมาได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองใช้หมัดดู ต่อยต่อย โอ้คงชาตินี้ต่อยไม่สำเร็จแน่นอน ต้องใช้เป็นลังเหรอ เอ้ยต้องใช้ปืนเหรอ ไม่ใช่ละ โอ้โห อืม เมื่อกี้เขาบอกว่าเราต้องใช้กุญแจแดงที่ตรงไหนนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ เอ๊ะ นี่มันที่ผมเข้ามาเก็บบูการนี่หว่า <laughs> โคตรหลงทาง เออ นี่แหละ นี่แหละ เดี๋ยวมันจะมีจุดที่ให้เราใช้กุญแจแดงนะครับ นี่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  กุญแจเหลืองจ้า คีย์การ์ดเหลือง เอา โห ตัวนี้ ผมได้ยินเสียงปืนมาจากไหนไม่รู้ teleport teleport มาถึงก็โดนยิงเลย ไอ้มีศัตรูใกล้ไปเนี่ย นั่นไง อือหือ ไอตัวแสบเอ้ย นี่ก็เป็น teleport เหมือนเดิม เอาไม่ใช่ ข้างบนนี่นา นี่เราก็คือ teleport ขึ้นมาข้างบน อืม เอ้ย นี่ตรงนี้เปิดไฟได้หรืออะไรอ่ะ อ๋อ เปิดพื้น อ๋อ มันต้องใช้พื้นนั้นนะครับ เนี่ยเราก็ teleport ต่อ มาที่นี่ แล้วก็ วิ่งไปเข้าทางออก โอ้โห เอ้ย อือหือ ดักได้น่าเกลียดมากอะบอกเลย จบด่านไปจนได้ โอ้ย เล่นแล้วก็เวียนหัวนะครับ ไอ้ภาพแนวโยกแรปโยกนะเราวิ่งขึ้นโยกมือโยกอย่างเงี้ยนะ โอ้โห แบบ เครียดจริง เป็น เป็นสายแบบที่ผมไม่ชอบจริงนะเนี่ย ไอ้ภาพประเภทแบบมีเหมือนกับเดินแล้วตัวโยกโยกอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบ head bob head bobbing เหรอ หรืออะไรอ่ะ คือเป็นสไตล์การ ทำเกมที่เหมือนเวลาคนเราเดิน แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าปกติคนเราเวลาเดินเนี่ยหน้ามันโยกอย่างนั้นเหรอ นะ เราเดินว่า โฟกัสมุมกล้องสายตาเรามันก็อยู่ที่เดิมนะ แล้วก็ไม่เคยเดินโยกหัวอย่างนั้นนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาไปจำลองมาอีท่าไหนนะครับถึงได้แบบนั้น คือจำลองจากคนแบบไหนอะคนที่เขาเป็น สันนิบาตเหรอหรือยังไง ก็ไม่รู้นะครับ เอาละเวลาก็ยี่สิบสี่นาทีแล้วนะครับ ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ที่จะส่งงานให้น้องชายนะครับ ก็ ตั้งใจใช้ชีวิตด้วยนะครับ อย่าประมาทนะครับ กัปตันเทศกาเคยพูดไว้ว่า ตั้งใจเล่นให้ดีอย่าประมาทล่ะนะครับ ไม่รู้ว่าพูดถึงกีฬาหรือเกมกันแน่ ก็เอาเป็น ขอให้ทุกคนตั้งใจทำ quest นะครับ เพื่อให้ชีวิตประจำวันเนี่ย ได้รับกับความสำเร็จแล้วก็ level up กันทุกๆคนนะครับ แล้วไว้เราถ้ามีโอกาสก็คงได้พบกันใหม่นะฮะ ปกติเนี่ยน้องชายผมก็จะเป็นคนมา ลงคลิปนะครับ วันนี้ก็ได้รับหน้าที่แทนนะ จะพูดไปเพื่ออะไรเนี่ย พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วครับ งั้นก็เอาไว้เจอกัน คราวต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ